ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยมัดรวมของแม่น้ำปั่น วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองห้าหกแปด แนวทางสามฮานอยวันนี้วิ่งรูดแปดกับสอง ฟันแปด เจาะแปดสาม แปดสอง และสามสอง ชุดสามตัวตัดเล่น สามแปดสอง ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่น้ำปั่น บารมีเทวดา
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ